ถัดไปเป็นหมวด Background ใน Village จะมี Easter Egg หลายอันด้วยกัน อย่างแรกเนี่ยให้เราไปปรับโหมด Extreme ใน Setting ก่อนนะครับ เพื่อที่จะปรับเป็นรูปแบบเมืองแบบใหม่นะ แล้วเราก็เข้าไปที่ Town เขาบอกว่าในหน้าจอเนี่ยรายละเอียดเต็มไปหมดเลย มีโอกาสที่จะพบทามะโมะจะยืนอยู่บน Soul Shop Building หรือ Ibisu Boutique ต้องอันนี้มันเดินเข้าไปได้นะ จะเห็นตัวเราเนี่ยอยู่ตรงกลางเล็กๆเลยนะ เราสามารถที่เดินได้ เผื่อเพื่อนบางคนไม่รู้นะ เห็นไหม พอเดินปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนฉากพอเข้าไปลึกๆนะครับ นี่ Ibisu Fortune Shop นะ น่าจะเป็นอันเดียวกับ Boutique Shop นะ ไหนทามะโมะไม่เห็นมีเลยนะ อาจจะไม่เจอนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Soul Shop Building อ๋อ Soul Shop อยู่ตรงนู้น เดินเข้าไปได้ถึงสะพานนี่เลยนะ เจอไหมทามะโมะ ไม่มีนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเดินออกทำยังไง หมายถึงว่าเดินกลับทำยังไงเนี่ย มันคลิกตันนะ มันคลิกได้แค่อย่างนี้นะครับ วิธีการก็คือให้เราใช้ คลิก หรือเอานิ้วเนี่ยจิ้มค้างนะ แล้วก็ลากลงนะครับ มันก็จะเลื่อนออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราจะเอาตัวละครเดินออกมาก็ได้นะ พอกดคลิก มันก็จะเดินมาด้านนอกนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าจะซูมเข้าก็ลากขึ้นนะ หรือว่าปัดขึ้นนะครับ ทีนี้ปรากฏว่าทามะโมะไม่เจอนะ คราวนี้ก็บอก มีโอกาสที่จะพบอิบารากิ SP และชูเทน SP นั่งกินเหล้าด้วยกันหน้าตึกที่มีโอนิโผล่ออกมา โดยจะมีแอนิเมชันชนแก้วเหล้าไปเรื่อยๆนะครับ ตึกที่มีโอนิออกมาก็คืออันนี้เนาะ ไม่เจอ ไม่เคยเจอเหมือนกันนะ ถ้าเป็นเงาชนแก้วเหล้ากันก็อาจจะอยู่ตรง บริเวณตรงนี้ก็ได้นะครับ เขาบอกว่ามีโอกาสที่จะพบโอเทงูกับยูกิโอนนะบินบนท้องฟ้าได้ ไม่เห็นมีนะ นี่ ต้องเพ่งกันเลยเนาะ ไม่เจอ ถัดไปเขาบอกมีโอกาสที่จะพบยามะอุซางิกับโมบ้าเดินไปมาบนถนน ยามะอุซางิ กับโมบ้าเหรอ ไม่เจอครับ เนาะอาจจะโชคไม่ค่อยดีครับ ไม่เจออะไรสักอย่างเลยนะ <laughs> หรือเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะพบอาเมะอนนะ ก็คือหญิงถือร่มล้างบัฟเดินไปมาบนถนนด้วย บนถนนนี่มันก็จะมีเดินไปเดินมาหลายตัวอยู่นะ แต่ไอตัวพวกนี้อาจจะเป็นตัวที่แบบเจอได้ยากนะครับ ถัดไปเขาบอกมีโอกาสที่จะพบเทสโซยืนใกล้ๆตึกที่มีโอนิโผล่ออกมา เทสโซเหรอ ไม่เจอค่ะ ถัดไปเขาบอกมีโอกาสที่จะพบ PVP จัดยืนอยู่ใต้สะพาน นี้เราก็ต้องเดินไปใต้สะพานนะ คิดว่าน่าจะเป็นใต้สะพานอันนี้นะครับ PVP จัด ที่ซากุมุมซากุระอยู่นี่ PVP จัดตัวไหนอะ ไม่มีใครยืนอยู่ใต้สะพานเลย มีแค่ปีศาจตัวนี้ตัวเดียวเนาะ ถัดไปมีโอกาสที่จะพบโอนิตัวใหญ่เดินไปมาบนถนน โอนิตัวใหญ่เหรอ ไม่เห็นมีนะ ไม่เป็นไรนะครับ สรุปว่าเนี่ยไอ้พวกโอกาสที่จะเจอทั้งหมดที่ผมกล่าวมาเนี่ย ตอนที่เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูเนี่ยไม่เจอสักอันเลยนะ ใครเจอเนี่ยบอกหน่อยเนาะว่ามันมีจริงๆนะ ถัดไปนะครับ ในโหมดความละเอียดสูงเราจะพบใจแอนอีบาบอนบนต้นซากุระเหนือร้าน Illustrate Shop Illustrate Shop ตรงนี้ อ๋อ นี่ อีบาบอนก็คือน่าจะตัวนี้แหละนะครับ อยู่บนต้นซากุระนะ น่ารักดี อันนี้คือเจอเลยนะ ถ้าเราปรับเป็นโหมดความละเอียดสูงนะครับ ไม่ได้ว่าสุ่มเจอนะ มันมีอยู่แล้ว ถัดไปในโหมดความละเอียดสูงเราจะพบ Small Yokai ลักษณะคล้ายเคอร์บี้ หน้า อีบิสุบูติก อีบิสุบูติก นี่ไง อีบิสุบูติก อ๋อ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ นี่ เล็กๆ น่าจะใช่นะ เหมือนเคอร์บี้ โอเค อันนี้ก็คือหน้าจอ background ของโหมด Village ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ที่เป็น Easter Egg ถัดไปนะครับ เขาบอกว่ากระดิ่ง 3 อันด้านขวาตรง courtyard แบบ Default สามารถกดเพื่อเปลี่ยนเพลงได้ อันนี้ก็เป็น courtyard แบบ Default เลยนะ ก็คือเป็น On Tranquil View นะครับ ก็จะมีกระดิ่ง 3 อันอยู่ตรงนี้ คลิกตรงนี้เนี่ยเพื่อเปลี่ยนเพลงได้นะครับ อันนี้ผมปิดเพลงไว้นะ เดี๋ยวลองเปิดไว้ดูสักหน่อยแล้วกัน โอเค ลองคลิกดูครับ เปลี่ยนอยู่นะ ไม่รู้เพื่อนได้ยินหรือเปล่าเนาะ นะ เปลี่ยนไปประมาณ 3 เพลงวนไปนะครับ ปิดไว้เหมือนเดิมเนาะ เพราะว่ามันบังเสียงพูดผม <laughs> ถัดไปเขาบอกว่ากัปปะจะซ่อนอยู่ตรงแอ่งน้ำใกล้ Pet House ใน Summer Courtyard Skin Summer Courtyard Skin นี่ Summer Courtyard Skin เหมือนผมยังไม่มีนะ อันน่าจะเป็นอันนี้นะ Summer Night อันนี้นะ ได้จาก Puzzle Event สงสัยไม่รู้ผ่านไปยังนะ ก็คือไม่มีนะครับ เขาบอกว่าจะมีกัปปะซ่อนอยู่นะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีพวกอิมสีต่างๆที่จะซ่อนอยู่ในที่ต่างๆของ Courtyard อันนี้ด้วยนะ แหม พูดแล้วอยากได้เลยเนาะว่าเป็นยังไงนะ พวกอิมก็คือพวกอิมแดงเขียวฟ้าพวกนี้นะครับ ที่เป็นชิเกงามิประเภท N นะครับ ถัดไปเขาบอกว่าใน default courtyard ก็คืออันเนี้ยนะที่ผมใช้อยู่เนี่ย หากเราเอาฮาคุโระมานั่งเฝ้าสวน บางครั้งจะมี action เล็กๆน้อยๆกับฮิโรมาสะที่ยืนพิงต้นไม้อยู่ แต่ตัว เฝ้าสวนผมเนี่ย ไม่ได้ปลดฮาคุโระมาเนาะ หรือเปล่า ฮาคุโระเป็น SR ไม่มีครับ ยังไม่ได้ปลดนะ ก็ใครมีก็ลองเอาไป ลองทำดูได้นะครับ ถัดไปหากเอาน้องสาวผีดิบมานั่งเฝ้าสวน บางครั้งนางจะเล่นกับสัตว์เลี้ยงของเราด้วย น้องสาวผีดิบก็เป็น SR หรือเปล่า ผมไม่ได้ปลดประวัติเลยเนาะ ก็คือเวลาเอาเซเมเดินเนี่ย สัตว์เลี้ยงเราก็จะเดินตามมาครับ น้องแมวเนี่ย นี่ นะ อันนี้ผมเดานะ ถ้าเอาน้องสาวผีดิบมาเฝ้าตรงเนี้ย บางทีมันอาจจะเล่นกับแมวของเราก็ได้ นะครับ ถัดไปเขาบอกว่าถ้าไม่รับบัฟที่แจกของน้องเป่าปลิว บางทีนางจะหลับ รอจนหลับอะไรอย่างงี้ปะ อันนี้ ตัวไหนสักตัวหนึ่ง อาจจะตัวนี้ก็ได้นะครับ ผมเคยนะ หลับจริงครับ อันนี้ ลองดูได้เนาะ ถัดไปเขาบอกว่าน้องเป่าปิวที่เราเจอเนี่ยหลังเคลียร์ Explore Zone บางครั้งจะแต่งตัวเป็นเชฟ ซูชิเชฟ ใส่ชุดฮาโลวีน ชุดกระรอก ชุดซากุระ อันนี้ก็คุ้นๆเหมือนกันนะ มันไม่รู้เพื่อนสังเกตหรือเปล่า เวลาเราแบบ พาชิกิงามิไปเก็บเลเวล หรือว่าแบบตะลุย Explore Zone จากอีเวนต์อะไรเงี้ย ช่วงท้ายที่เคลียร์ Explore Zone อ่ะ มันก็มีพวกน้องเป่าปิว น้องหุ่นกระดาษ 2-3 ตัวสุ่มให้เรากดได้ของเพิ่มอะครับ มันแต่งตัวเหมือนกันนะ ไม่ใช่เป็นน้องกระดาษเฉยๆ โอเคครับ หมดแล้ว Easter Egg ของเกม Onmyoji ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆรับชมกัน น่าจะมีหลายอันที่เพื่อนๆยังไม่รู้นะครับ ก็เอามาให้ดูว่ามันมีดีเทลในเกมเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ด้วยเนาะ ยังไงก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม